เดินทางอีกหนึ่งตัวครับสำหรับ i7 6700 นะครับ ใช้กับ LGA 1151 100 ซีรีส์หรือ 200 ซีรีส์นะครับ เมนบอร์ด part number นี้เลยนะครับ มีผล test บน YouTube Gling-Computer ใช้งานได้ดี ด้านหลังสวย สดใส ช่อง YouTube เปลี่ยนชื่อเป็น Gling-Computer แล้วนะครับ จะได้ค้นหาง่าย สะดวกสบาย ชื่อเรียกได้ง่าย เป็นชื่อผมเลย ไม่สับสน แต่ชื่อเว็บยังเปลี่ยนไม่ได้ เพราะติดค่า domain name ที่จ่ายไปแล้ว ดันไปจ่าย เพิ่งจ่ายไปไม่นานด้วย และค่า SSL อีก โอ้ค่า SSL นี่จ่ายไปตั้งหลายปี จ่ายล่วงหน้า เนี่ยกำลังปรึกษากับทางทีมงานอยู่ว่าจะมีทางไหนไหมจะแก้ไขชื่อ จาก Gling Corporation เนี่ยนะ เปลี่ยนไปเป็น Gling-Computer ได้ไหม หรือมีวิธีอื่นๆไหม แต่เท่าที่ได้รับมาตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันเนี้ย เปลี่ยนไม่ได้ ต้องรอให้หมด หรือถ้าไม่รอต้องจ่ายใหม่อ่ะ สิ่งที่จ่ายไปคือต้องโยนทิ้งเลย แล้วก็มันไม่ใช่ราคาถูกๆนะ ค่า SSL กับค่าโดเมนไม่ได้ราคาถูก แล้วผมก็ไม่ได้จ่ายปีเดียวด้วย ผมจ่ายล่วงหน้าไปเลยอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ระหว่างนี้ก็เปลี่ยนได้เกือบจะทุกอย่างแล้ว ในแอปแดงเปลี่ยนแล้ว แอปฟ้าเปลี่ยนแล้ว YouTube เปลี่ยนแล้ว Facebook รอเปลี่ยนแต่ว่าเรื่องเขาเรียกอะไรอะ รูปภาพหรือว่าเรื่องปกเพจหรืออะไรนี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่ชื่อของ Facebook กับชื่อของเว็บไซต์หลักของตัวเองนี่แหละ นอกนั้นก็จะ search คำว่า Gling-Computer ก็จะขึ้นแล้วนะ สวยๆเลย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนมีความสุข ได้ทำในสิ่งที่รักนะครับ ส่วนผมเนี่ย ช่วงที่เปลี่ยนแปลงข้ามไปสู่ชื่อใหม่โลโก้ใหม่เนี่ย บอกเลยว่ามึนหัวเลย ตอนแรกก็คิดว่ามันคงไม่ยากมาก จริงๆมันแก้ไขทีนี้มันหลายอย่างมากเลยนะ อย่างวันเนี้ยแค่ถ่ายรูป CPU ถ่ายรูปการ์ดจอทำไม่เสร็จเลยอ่ะ แล้วก็ไม่เสร็จหรอก จริง ก็คือต้องยอมใช้ ผมก็จะใช้โลโก้เก่าไปด้วย ใช้ไปก่อน ผสมกันไปก่อน เพราะว่าไม่ไหว ไม่มีทางเลยที่จะทำอะไรในช่วงระยะเวลาสั้นๆแล้วเสร็จทัน จริง ให้ดูเล่นๆนะ สวยไหม นี่ อันนี้คือแผ่นออกแบบ แผ่นออกแบบเห็นไหม งามๆเลย โอ้ย มีคนออกแบบให้ก็ค่อนข้างถูกใจด้วย เจ๋งเลย กว่าจะได้แบบไอ้ตัวนี้ออกมานี่ผมเลือกแล้ว คัดเลือกอีกแล้วให้เขาช่วยเลือกกัน จะได้จำเราว่าเราชื่อกลิ้ง เออ นั้นกลายเป็น G-Link อ่ะ มันไม่ใช่เราอ่ะ มันไข่ว่ะ G-Link อะไรไม่ใช่ โฟมนี่ก็อยู่นานเหลือเกินนะ ถึก ฮะ ใช้มาตั้งหลายกล่องก็ไม่หมดสักที <laughs> ใช้เยอะนะ ไป อ่ะ เพียงเท่านี้ก็แข็งแกร่งครับ รอรับสินค้าได้เลยครับ i7 6700 นะ นี่ ไปกับกล่อง 2A งามๆเลย ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุน Gling Corporation และที่ทักมาพูดคุยกัน เม้นบน YouTube ทักแชทอะไรต่างๆ ขอบคุณทุกๆคน สนุกมาก แต่ช่วงนี้ผมจะมึนหน่อย ปกติผมก็มึนอยู่แล้ว ช่วงนี้จะมึนหนักเลย เพราะว่านี่แหละ สิ่งเหล่านี้แหละ เราก็อยากให้รูปเราสวยทุกรูปใช่ไหมล่ะ อยากให้เว็บมันสวยน่ามอง ทำแล้วก็ทำละเอียดก็เลย นะ มันก็จะเหนื่อยหน่อย โอเค เสร็จแล้ว ขอบคุณที่รับชมมากครับ